สวัสดีค่ะ วนิดานักวิเคราะห์หลักทรัพย์จากบริษัทหลักทรัพย์ KGI ประเทศไทย วันนี้อยากจะคุยสำหรับในส่วนของตัว AP นะคะ ซึ่งเป็น Top Pick ในกลุ่มอสังหาของทาง KGI นะคะ ก็จะมาอัปเดตในส่วนของทางด้าน Pre-sale แล้วก็ในแง่ของกำไรในไตรมาสที่ 3 นะคะ ในแง่ของตัว Pre-sale หรือว่ายอดขายของ AP เนี่ยนะคะ ไตรมาส 3 เนี่ยทำได้ดีมากนะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งแนวราบเนี่ยทำได้หมื่นล้านนะคะ ในส่วนของแนวสูงหรือคอนโดมิเนียมได้ 2.5 พันล้านนะคะ อันนี้เนี่ยเป็นจุดที่ทำให้เราเนี่ยมองว่าอาจจะต้องมีการปรับนะคะในส่วนของตัวกำไรของทางด้าน AP เนี่ยขึ้น เนื่องจากว่าการขายแนวราบเนี่ยที่ได้ดีขนาดนี้เนี่ยนะคะมันจะรับรู้ได้เร็วนะคะ แล้วก็เป็นประโยชน์กับบริษัทนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ยังมองในแง่บวกนะสำหรับในส่วนของตัว AP ในแง่ของกำไรไตรมาส 3 เนี่ยเราก็มองว่าน่าจะทำได้ราว 1.15 พันล้านนะคะ หรือเติบโต 15% นะคะ QOQ นะคะ ตรงนี้เนี่ยหลักๆมาจากการโอนนะคะของคอนโด 2 คอนโด ซึ่งอยู่ภายใต้บริษัท Joint Venture นะคะ ตรงนี้นี่ก็โอนได้ smooth นะคะ เพราะฉะนั้นก็จะทำให้ไตรมาสที่ 3 เนี่ยนะคะเห็นกำไรเติบโตในแง่ของตัว QOQ นะคะสำหรับไตรมาสที่ 4 เนี่ยคาดว่าจะเป็น peak นะคะของปีนี้นะคะ ทั้งในแง่ Pre-sale แล้วก็กำไรนะคะ ส่วนหนึ่งก็มาจากการเปิดโครงการใหม่เนี่ยนะคะ จะเป็นสูงสุดของปีนี้เลยคือ 2.5 หมื่นล้านนะคะ อันที่ 2 ก็คือจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการรับรู้ Backlog นะคะ ซึ่งขายได้ดีในไตรมาส 3 ก็จะมาโอนเยอะนะคะในไตรมาสที่ 4 ตรงนี้นะคะ อันที่ 3 ก็คือเป็นตัวคอนโดมิเนียมใหม่ของเขานะคะ ชื่อว่าวิภาวิกตอรี่ ตัวนี้เนี่ยนะคะมูลค่า 2.3 พันล้าน ขายไปได้เกือบๆ 80% แล้วนะคะ ก็จะมาเริ่มโอนแล้วก็รับรู้รายได้ในไตรมาสที่ 4 นะคะ เพราะฉะนั้น 3 ปัจจัยด้วยกันนะคะ ที่จะทำให้ไตรมาสที่ 4 ของ AP เนี่ยนะคะยังดีต่อเนื่อง มีโมเมนตัมดีต่อเนื่องนะคะ แล้วก็สำหรับปีนี้เนี่ยเรานะคะมีการปรับเพิ่มนะคะประมาณการนะคะของทางด้าน AP เนี่ยราว 5% สำหรับปีนี้ แล้วก็ 9% สำหรับปีหน้านะคะ เพราะฉะนั้นกำไรของปีหน้าเนี่ยเรามองอยู่ที่ 5.1 พันล้านนะคะ หรือเติบโต 19% year on year นะคะ ก็ทำให้ในส่วนของตัวเป้าราคาของเราเนี่ยนะคะปรับขึ้นนะคะจาก 9 บาทนะคะเป็น 9.8 บาทนะคะ เราก็ยังคงแนะนำซื้อนะคะสำหรับในส่วนของตัว AP นะคะ รายละเอียดของรายงานนี้สามารถดูได้จากทางเว็บไซต์ของ KGI ประเทศไทยนะคะ แล้วก็ทุกโซเชียลมีเดียขอบคุณมากค่ะ